คนคนนี้คนรักของคุณนะคะ พลังงานโดยรวมที่แม่หมอเปิดทั้งหมด10ใบวันนี้เปิดไพ่จัดหนักจัดเต็มนะคะ คนรักของคุณเขามองว่าคุณเป็นคนที่ เก่งมากๆค่ะ คุณดูสิ ผู้ชายคนนี้ขับรถแข่ง ฝ่าคู่แข่ง ทั้งสนาม แล้วสามารถชนะทุกคู่แข่งชนะทุก อะไรเขาเรียกอะไรวะ คู่ศัตรู การแข่งขัน การมีคู่แข่งอ่ะคุณชนะทุกคู่แข่งในสนามนี้ เขาภูมิใจมากค่ะที่คุณแบบ ทำทุกอย่าง ได้สำเร็จเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีงานที่ มีความมั่นคง แล้วก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณสามารถพาตัวเองข้ามผ่านอุปสรรคนั้นๆมาได้ เก่งมากค่ะ เขารู้สึกว่าคุณมีความโดดเด่นมีความเก่งมีความท้าทายในตัวเองเหมือนที่ผู้ชายคนนี้เป็น นั่นคือสิ่งที่เขามอง คุณสุดยอดมากเลยนะในสายตาคนรักของคุณน่ะ คนคนนี้ กำลังกรี๊ดคุณอยู่นะ แล้วพอ เขาเห็นมุมมองต่างๆ การใช้ชีวิตของคุณ การวางแผนการสร้างอนาคต ใดๆก็แล้วแต่ อย่างที่บอกเลย เขาห่วงมาก ให้หึงหวงขึ้นมาเลย ห่วงมาก นี่คือทรัพย์สมบัตินี่คือคนของเขา ใครห้ามยุ่งใครห้ามแตะห่วงมาก คือเขากังวลใจอะเนาะ กังวลใจ ว่าระหว่างที่ ห่างกันหรือช่วงที่ไม่ได้เจอกันเนี่ยกลัวไงกลัวว่าคุณจะไปแวะข้างทางไหมคุณจะแวะซอย5ซอย6ไหม คุณหวังว่าคุณจะเลี้ยวตรงซอยบ้านเขาเนาะคงจะไม่มีการเลี้ยวอะไรเนาะนี่คือความกังวลใจ แต่โดยรวม เขามองว่าคุณเป็นคนรักของเขา ค่อนข้างจะมีพร้อมทุกอย่างเลย คุณมีพร้อมทุกอย่างหน้าตาบุคลิกหน้าที่การงานการวางตัวสเปคเขาทุกอย่างค่ะ คุณผ่านอุปสรรคที่มันยากๆหนักๆคุณผ่านมาได้ค่ะคุณดูสิแล้วไพ่ใบนี้บางทีต้องไปทะเลาะกับโจรคนที่อิจฉาริษยาคุณหรือคนที่เขาไม่ได้ประสงค์ดีกับคุณน่ะแต่คุณสามารถจะแบบเอาคนเหล่านั้นอยู่ คือเขามองว่าคุณเฉียบค่ะ เฉียบเลย แล้วเฉียบในความหมายของไพ่ใบนี้เป็นคนเก่งมองการไกล อ่าน เกมออกเลยว่าถ้าเกิดเจอแบบนี้ต้องทำยังไงในสถานการณ์แบบนี้ต้องแก้มันยังไงต้องทำในทิศทางไหน แล้วคุณมีความทุ่มเทในสิ่งที่คุณทำ แล้วก็เป็นคนที่จับอะไรสักอย่างแล้วจะไม่ปล่อยจนกว่าจะได้รับมันมาเป็นคนกำและคือกำไว้แน่นน่ะไม่ปล่อยค่ะ คุณจะปล่อยก็ต่อเมื่อที่คุณได้มันมาแล้ว โอ้ถ้าเป็นหมาคือกัดไม่ปล่อยอ่ะโอ้ฉันจะกัดไม่ปล่อยจนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการ คือสู้สู้บุกบึนมากอย่างที่บอกเลยปัญหาที่ผ่านมาคุณเครียดเลยนะ เกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยนะ ทุกอย่างที่ผ่านมาล้วนเป็นครูหมดเลยคุณเองก็ไม่คาดคิดก็คือเหมือนวัดดวงอ่ะ นะ การยิงปืนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยิงปืนเป็นไหมแต่ลองดูถ้าเกิดว่าเราฝึกฝนเรายิงเข้าไปเนี่ยบางทีมันอาจจะได้โดนเป้าหมายก็ได้มันคือวัดดวงอ่ะคุณเป็นคนที่ใจใหญ่อ่ะนะกล้าได้กล้าเสียนะคะ เพราะว่าคุณมีความฝันของตัวเองคุณต้องทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ แล้วพอคนรักเขามองมาปุ๊บเนี่ยโอ้โห ขอตบมือเลย เก่งมากค่ะในสายตาของเขา ช่วงเวลานี้ต่อจากนี้นะคะเตรียมตัวเข้าสู่ประตูวิวาห์ได้เลย เพราะดูเหมือนว่าอุปสรรค ที่คุณเจอ มันจะคลี่คลายลง แล้วชีวิตของคุณต่อจากนี้จะเต็มไปด้วยความพิลมความมีความสุขได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขกับคนรักของคุณ ปราศจากอุปสรรคปัญหาต่างๆหน้าที่การงานพร้อมแล้วทุกอย่างปัญหาคุณเคลียร์หมดแล้วฟื้นฟูแล้วก็เข้ามาสู่ช่วงที่เขาขอสานความสัมพันธ์บางคนอาจจะมีการวางแผนการใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกัน เธอเป็นสามี เธอเป็นภรรยาของฉันได้ไหมเขาอาจจะมาขอคุณนะบางคน อาจจะพูดเรื่องนี้เลยนะ มันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกอย่างเลยนะนี่คือการขอเป็นแฟนแล้วก็ข้ามมาอีกขั้นตอนคือการขอแต่งงานก็หมายความว่าคบกันไม่นาน ก็อาจจะได้ลั่นระฆังวิวาห์นะคะ เพราะไพ่ขึ้นมาแบบนี้แม่หมอต้องอ่านตามไพ่บางคนบอกว่าโอ้แม่หมอจะแต่งงานเลยเหรอไพ่มันขึ้นแบบนี้ค่ะ ขึ้นตามไหนต้องอ่านตามนั้นส่วนใครรู้สึกว่าไม่ตรงเลื่อนผ่านได้เลยขอเป็นคนที่พลังงานของเขาที่เขารู้สึกว่าตรงมากๆเราก็น้อมรับได้เลยส่วนใครที่รู้สึกว่ายังไม่มีคนรักฟังไว้เป็นกำลังใจอะไรก็ได้เหมือนกันนะคะเป็นพลังงานดีๆ แต่โดยรวมถ้าคนที่ตรงกับคลิปนี้นะ คุณโชคดีมากว่ะแล้วคุณแม่งเจ๋งว่ะเจ๋งจริงๆอ่ะแม่หมอเห็นถึงการผ่านอุปสรรคปัญหาเยอะแยะมากมายเหี้ยออกเกือบเอาชีวิตไม่รอดแต่ก็ผ่านพ้นมาได้ เก่งมากค่ะที่คุณไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆและนี่คือความภาคภูมิใจในความรู้สึกของคนรักของคุณณตอนนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอทุกคนนะคะน้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นค่าครู ให้แม่หมอด้วยค่ะว่าทุกคนชอบการทำนายทายทักก็สามารถร่วมกันสร้างนะคะเป็นกำลังใจให้แม่หมอเนาะร่วมกันสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชนะคะก็คือพญานาคสีขาวพญานาคสีดำช่วยแม่หมอสร้างได้นะคะผ่านบัญชีเดียวบัญชีนี้ของแม่หมอได้เลยนะคะเพราะแม่หมอจะนำเงินไปสร้างองค์ปู่องค์ย่าในสำนักของแม่หมอเองแม่หมออยากสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชพญานาคสายนักรบพญานาคสายอำนาจบารมีโภคทรัพย์ แล้วก็เสริมดวงเรื่องของโชคลาภนะคะเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะโอนเงินรอบที่ผ่านมาเพื่อนๆถูกหวยกันเพียบเลยเธอศักดิ์สิทธิ์มากเราขอที่ไหนไม่ได้ผลลองขอแกดูนะเพราะว่านี่คือรีวิวจริงจากลูกศิษย์หลายๆคนที่เขาบอกว่าเขาขอเรื่องงานก็ได้งานขอความรักก็ได้ความรักขอเรื่องโชคก็ได้โชคค่ะคุณ แม่หมอไม่ทันให้เลขนำโชคกับบางคนด้วยซ้ำแต่เขาถูกของเขาเอง ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะแม่หมอเชื่อว่าท่านมีอยู่จริง แล้วท่านก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆลองขอดูได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมทักบ้านเขียวนะคะมารับอาวอยเปอร์พร้อมกับเลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดฟรีๆทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ